ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ZO ตอนที่สองนะครับ วันนี้เราก็จะไปกันเลย
ล้างมือ
เอาละล่ะ ขอกราบครับผม เอาล่ะ เข้าไปเล่นกันเลยนะครับ เฮ้ย แล้วฉันกลับมาที่นี่ได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันต้องเป็นเรื่องที่บังเอิญแน่ๆเลย ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ ลาวา ลาวานี่สวยขึ้นนะเนี่ย ฉันไม่ได้กลับมาที่นี่ตั้งหลายเดือนเลย ฉันควรจะไปลองสำรวจดูสิ ฉันเหมือนได้ยินเสียงฆ่าฟันกันเลย ทำนี้ก็ มันมีอะไรแปลกตาไป มันมีฟักทองโผล่ขึ้นมาในนี้ด้วย ต้องหั่น หั่นเป็นชิ้นๆ หั่นไม่ได้ซะอีก เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ย ปั่นหัวจริงๆ ฉันรู้ลืมไปแล้วว่าวิธีการฟันดาบทำยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันชอบฉันว่าฉันนั่นควรจะใช้ดาบนี่นะ มันรู้สึกว่าเคลื่อนที่เร็วเกินไป ก็ถือว่าดีดิ โอ้ย ฉันจะพยายามทดสอบสังคมที่นี่ว่าเขาจะทำร้ายฉันไหม นั่นเคียวนี่นะ โอ้ย ขอกราบไหว้ครับผม คารวะครับผม ไป นายไม่ได้ทำอะไรฉันใช่ไหม ไม่อยู่แล้วล่ะนะ แต่มันดาบนะ มีดฉันจะชัด คาตานะเหรอ เก็บก่อนดีกว่า ไม่ได้ใช้ฆ่าใคร เฮ้ย วันนี้ตาฉัน ปิดไว้เพื่อเป็นการประกอบวันฮาโลวีน กราบไหว้ครับผม เอ้ย ไม่ ทำไมวันฮาโลวีนนี่ ไม่มีใครโจมตีใครกันเลยนะ หรือว่าฉันต้องเปิดฉากก่อนกันเองกันแน่ นี่ไง อุ๊ยเจ้า ดูสิ มันน่าสนุกมากเลยนะ ที่ไม่ได้ฆ่าคนมานานมากขนาดนี้ ดูสิ เลือดอันแสนนุ่มนวล เต็มไปด้วยในใบมีดช่าง อร่อยจริงๆ ดูเหมือนว่า เจ้าใบมีดนี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้อวดเลย ต้องรีบวิ่งก่อน เขาจะฆ่าฉัน ใบมีดหันหายไปแล้ว รอบแก นี่นะ <laughs> ได้เห็นใบมีดอันแสนสวยงามของฉันอีกครั้ง ช่างสวยงามซะเหลือเกิน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ZO นะครับ ใช่แล้วในวันนี้ผมก็จะเข้ามาเล่นในเกมนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะเนื่องจากว่ามัน UPDATE Spooky Halloween เข้ามาใหม่นะครับเอาละเช็ดเลื่อนก่อน เช็ดแล้วโอเค วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นในเกมนี้ซึ่งไม่ผมก็ไม่ได้อัปเดตตัวละครตัวเองเลย ก็ตัวละครตัวเองท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผม ซึ่งพิกกี้เนี่ยท่านผู้ชมเราเคยเห็นไปแล้วใช่ไหมพิกกี้จบตอนไหน ผมไม่รู้เลยนะว่าตอนนี้จบหรือยังอ่ะ เพราะว่าผมเล่นอยู่อ่าอ่าผมรอพิกกี้ chapter ใหม่อยู่นะ chapter สิบสองนะครับผม โอ้ my god เพลงติดลิขสิทธิ์มากไหมเนี่ย ต้องรีบกดเปิดเพลงอ๋อมันไม่มีเพลงนี่หว่าแล้วเออแล้วกับเอ้ยนี่ เอ้าทำไมมันอันนี้ไม่ได้ไอ้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยต้องรีบพูดพูดมากมากเลยอ่ะปิดเพลงเดี๋ยวนี้เลยคนโอ้โหตายเลยไม่คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดว่าตอนอ่าขอบอ่าขอบคุณครับจบนะครับโอ้ยอยากจะเห็นไฟเลือดอันแสนงดงามเฮ้อมาดิสิ ฉันดีเหลือเกินที่ได้เห็นเลือดแบบนี้ไม่ได้เห็นเลือดมานานแล้วนะตอนกี่ปีกี่เดือนกันแน่ฉันรู้สึกดีจังเลยที่กลับมาที่นี่ได้เห็น